ตลาดนัดกลางคืนเพชรบูรณ์
อุ้ย อย่างนี้เลย
นี่คุณ
โอ้ผีมาแล้ว
ผี นี่
แบบนี้
กระสือเมียของผีกระหัง
กระสือ
ลอยอยู่นี่นะฮะ
ใช่
คุณ
<laughs> หลอนไปเลย
ปักหมุดกันไปเลยคุณ
ค่ะ
หลอนกันทั้งตลาดไหมล่ะคุณ
ใช่
นี่แล้วเขาเปิดตอนกลางคืนนะแป้ง
นี่ไง
ใช่ ตั้งแต่คนซื้อยันคนขายทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่พร้อมใจกันแต่งให้หลอนกันแบบนี้เลยคุณ
แบบนี้เลย
เราก็ไม่รู้นะว่าของจริงแอบซุกซ่อนมาอยู่ในนั้นหรือเปล่า
น่ากลัวมากนี่นะคะมาเที่ยวตลาดป่าช้าคาเฟ่นะคะช็อกมาร์เก็ตแหล่งรวมของอร่อยเมนูแปลกใหม่แล้วก็หากินได้ยากแต่ว่าไส้ของกระสือกินไม่ได้ <laughs> หากินได้ยากที่วัดเสาธงทองเมืองเพชรบูรณ์ทั้งทีต้องมีส่วนร่วมกันสักหน่อยนะคะ
จ้า
คุณยุวดีมีบุญวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะบอกว่าอยากให้ตลาดนัด กลางคืนเนี่ยฉีกแตกต่างจากพื้นที่อื่นๆเลยเดิมจะจัดงานกลางวันแล้วล่ะแต่ว่าหลวงพ่อแนะนำให้จัดกลางคืนไปเลย ได้บรรยากาศด
หลวงพ่อี
<laughs> จริงนะได้บรรยากาศดีนะจะได้ดึงคนเข้าวัดด้วยนะคะกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่นั่นเองค่ะป่าช้าไม่น่ากลัวอย่างที่คิดมองมุมบวกจะเห็นคติธรรมปลายทางของชีวิตทุกคนล้วนเหมือนกันงานนี้นะคะทั้งเปิดดนตรีชวนขนหัวลุกทั้งฉายหนังผีตลอดทั้งคืนไปเลยแบบนี้โอ้โหเรื่องอะไรอะพ่อเรื่องอะไรอะ <laughs> หนังผีสนใจหลอนไปด้วยกันได้นะคะเตรียมตัวให้พร้อมเลยตลาดป่าช้าคาเฟ่ช็อกมาร์เก็ตจะจัดขึ้นทุกวันอาทิตย์แรกของเดือนตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่ม
เนี่ย
เพลง
นี่กระสือใช่ไหมเขามีเป็นตัวเป็นตนอย่างนี้นะแต่กระหังมีแค่เป็นแบบรูปภาพเองไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าพ่อไปพ่อแต่งเองเป็นกระหัง
ใช่ ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวเตรียมกระด้งไปเอง
โอ้ย
อะไรแบบนี้
ได้เหรอ ดี
หุยคุณก็น่ากลัวอยู่นะ
จริง
จะว่าไม่หลอนก็ต้องหลอนนะคุณเดือนหน้านะครับตรงกับวันอาทิตย์ที่6สิงหานี้นะครับไปเที่ยวกันได้เลยที่นี่
ใช่ เดือนหน้า ใช่ น่าสนุก
อยากไปเก็บภาพบรรยากาศก็ไปกันนะครับมีที่เช็คอินให้แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่เพชรบูรณ์เนาะยังมีข้าวแกง20 บาทที่แบบว่าตักได้ไม่อั้นเลยนะครับแล้วก็กับข้าวเนี่ยทำสดใหม่ทุกวันด้วยนะครับ
ค่ะ
มีไว้บริการด้วยเดี๋ยวถ้าเผื่อว่าใครที่อยู่ใกล้ๆหิวแบบนี้นะครับไปใช้บริการกันได้เลยฮะที่นี่
ค่ะ
ร้านข้าวแกงสวัสดิการโรงงานจานละ20 บาทครับคุณตักข้าวได้ไม่อั้นด้วยนะ ข้าวเนี่ยคุณจะตักได้เท่าไหร่คุณมีท้องใส่ได้เท่าไหร่เอาให้เต็มที่เลยครับ
โอ้
ที่ร้านสวัสดิการของโรงงาน
<laughs> เลิศ ค่ะ
ผลิตกล่องกระดาษลูกฟูกนะฮะในอำเภอเมืองตรังครับคุณโอ้โหที่นี่นะกับข้าวเขาแต่ละเมนูนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ที่เราอ่านมาเลยจำได้เลยว่าไม่พลาดสักเมนูอ่ะ
อืม
ส่วนอาหารเนี่ยนะครับเขาก็จะปรุงสดใหม่ 6-7 อย่างมีทั้งต้มทั้งผัดทั้งแกงทั้งทอดมีข้าวแล้วก็ต้องมีหวานด้วยนะครับของหวานก็มีไว้บริการด้วยแม่ค้าเตรียมไว้หมดเลยนะครับเพราะว่ามีพนักงานที่จะต้องไปใช้บริการที่นั่นในราคาย่อมเยา ข้าวราดแกง2อย่างเนี่ยจ่ายเพียง20 บาทคุณ
โอ
ถ้าราด 3อย่างขออีก5
้
บาทแล้วกันเป็น25 บาทครับคุณ
ค่ะ
นะอยากจะห่อกับข้าวมาจากบ้านแล้วมาตักข้าวฟรีที่นี่ไม่มีปัญหา
โอ้เหรอ
เอาแบบนั้นเลย
ใจดีจังเลย
คุณเจียวไข่มาจากบ้านคุณมาเอาข้าวฟรีที่นี่เขามีไว้บริการอีกโอ้โหใจดีจังคุณ
ค่ะ ใจดีมาก
กินของคาวแล้วก็ต้องตบท้ายด้วยของหวาน
ค่ะ
จ่ายเพียง10 บาทนะฮะ
ใช่
คุณธนวัฒน์ดีผอมเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลของโรงงานบอกว่าที่ขายได้ถูกแบบนี้เพราะเป็นสวัสดิการของโรงงาน
ค่ะ
อยากช่วยลดค่าใช้จ่ายให้พนักงานด้วยการเปิดให้พ่อค้าแม่ค้าที่สนใจเนี่ยมาประมูลขายอาหารในโรงงานได้ฟรีโดยไม่ต้องจ่ายค่าอะไรเลยมีให้ทั้ง ที่ขายมีให้ทั้งโต๊ะมีทั้งเก้าอี้คุณไม่ต้องเอาเก้าอี้มาจากบ้านไม่ต้องเอาโต๊ะมาไม่ต้องเอาน้ำมาจากบ้านไม่ต้องเอาไฟมาจากบ้าน
อืม ใช่
มีให้หมดเลยน้ำไฟมีพร้อมแถมยังสนับสนุนนะฮะข้าวสวยฟรีอีก
ค่ะ นั่นไง
ตามโจทย์เลยก็คือ20 บาทครับคุณ
ค่ะ
ได้แม่ค้าบอกว่าแต่ละวันเนี่ยนะขายได้ประมาณ100ถึง120 จาน
โอ้
ก็ได้กำไรไม่เยอะหรอกแต่ก็รับได้แล้วรอดพนักงานก็รอด
อืม ค่ะ
ก็ดีใจกันไปช่วยๆกันไป
ใช่
นะฮะ
ช่วยๆกันไปจริงๆค่ะ
เป็นแบบนี้
นี่เลยนะคะ
เอา มีกับข้าวไปเอาข้าวฟรีได้เลย
ใช่แบบ
น่าย้ายไปเนาะ
เออ
พวกเราย้ายไปอยู่ใกล้ๆดีกว่า
จริงเหรอเพื่อจะไปกินข้าวฟรีอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ได้ต้องไปอุดหนุน เขาทำน่ากินด้วยนะคะ
ครับ